แต่ความหล่อนี่มาเยอะมากเลย
ตอมใจโดนตัวดำๆอ้วน
ขอโทษ
เฮ้ย
ขอโทษค่ะ
จำได้ไหม
รอลุงกลับมา
สบ้านแรก
โอเคครับขอบคุณมาก
กลับมาแล้วก็จะไปหา
จำได้
อยู่รหัสคนละบอก
ใช่ เมื่อนั้น
นะครับเมื่อกี้น้องนัทนะครับ น้องนัทมาเห็นลุงม่นด้วยร้องอู้เลย
ตกใจ
อันนี้ช่องอะไรนะครับเนี่ย
ลุงมนสายเฮง ลุงมนสายเฮงครับ
ลุงมน
สายเฮง
สายเฮง
ใช่ค่ะนัททิวกลับมากกอก
ฝาก JOL กินเล่นด้วย
บอกแล้วว่ามันเปลี่ยนไปเยอะ
JOL กินเล่น
JOL กินเล่น
จ้าฝากช่องด้วยค่ะ
ครับก็ใครที่เข้ามาดูนะครับ ก็อย่าลืมฝาก
ยศสุวรรณ
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม JOL กินเล่นด้วยนะครับ
ออ่างสองตัว
JORR
จ้าอ๋อเจ้า
น้องนัทมาเที่ยวค่ะ
JOL กินเล่นนะ
ไม่รู้ใช่ไหม
บอกว่าจะมาเซอร์ไพรส์
อ๋อลุงกับป้าไม่รู้ว่านัททิวจะมาเด้อ
รักกันจัง รักกันค่ะ
นัทถ้าลุงมาเนี่ยแบบว่าตกใจแกขาวขึ้นทำไมวะ
ลุงนะลุงกับป้านะ
รู้แล้วมีคนบอกว่าลุงรู้แล้วว่านัดมา
เพราะว่าเรา
แสดงว่ามีคนบอกละเพราะว่า
มันก็มีไลฟ์อยู่เนี่ย อ๋อรู้แล้วรู้แล้วคนว่า
ว่าจะมาเซอร์ไพรส์ซะหน่อย
แม่นบอก
ว่าจะมาเซอร์ไพรส์ตอนแรก
สดเขาก็
ไม่เมื่อเช้านี่นะขับรถไปหาธนาคารออมสินไม่เจอ ว่าจะไปเซอร์ไพรส์อยู่ธนาคาร
นัททิวนะคะ
ขับหาไอ้
กินนะ
มาดามจำลองค่ะพี่น้อง
เอ้า
ใช่
พี่ไม่ไปตามเขา ไม่ได้ไปตามเหรอ
รอใช่ไหมนัท
พี่ไม่ได้ไปตามเขาเหรอ
รอลุงกับป้าใช่ป่ะ
รอครับเดี๋ยวรอ
รอนะคะ
หนูก็ไม่ได้ไป
ป้ารู้แล้วใช่ไหม
ไปไม่ทัน
เพิ่นไปหาอยู่ธนาคารออมสินแล้วบ่พ่อย่านไป
ตะโกนไงลงเครื่อง
ใช่
ไปเจอก็เลยไม่ได้เจอลุง
ลุง
มาจากกรุงเทพคุณบ่
ครับผม
ตามไปหาแล้วก็ลุงไลฟ์สดไม่ได้โทรบอกไง
ลงเครื่อง
กลับไปเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์แต่หาธนาคารไม่เจอ
นะสนุกค่ะนักข่าวไม่ค่ะ
ไปด้วยกัน
เพิ่งมาถึงเหรอคะ
ทิวมาเที่ยว
ลง
มาเที่ยว3 วัน
เพิ่งมาถึง
ครับผมลงเครื่องเมื่อเช้า9 โมงแล้วก็
แล้วไปรับเอง
อ้าวไปรับที่สนามบินมาเลยเหรอ
วนๆอยู่แถวใน
ไปวน
มาเที่ยวค่ะ นัททิวหยุดงาน3 วัน
มาเที่ยวไปขุดมันอยู่
ไปกลนคนวะไปกลนมันคือ
คิดถึงบ้านกกอก
ไผว่าพาว่า
ครับผม
มันน่ะยาย
วันนี้คิดถึงแม่ๆนะครับก็เลยมาเยี่ยม
แม่เอ้ยข่อยว่าเจ้าสีแนมนัดซิวบทสัตว์ข้อแว่นดำเจ้า
อะไรก็
อุตส่าห์ขาวขึ้นประเทศใส่แว่นดำตื้ม
แต่ยายก็ว่านัททิวหล่อ
ไปม็อบไหมคะ
เดี๋ยวนี้ออกกำลังกาย
ไม่ได้ไปม็อบเหรอ
ครับ
ลง
ครับผมแสดงว่า FC ตัวจริง
เอ้าก็ดูอยู่
แม่คนบอกว่ามาดามถอดแว่นเนี่ยจะได้มองนัดคิวขาวขึ้นเลยว่ะ
ก็เห็นแล้ว
ของพี่เป้มีคนดูเท่าไหร่ครับตอนนี้
30,000
โอ้3,000เหรอ
มี251
21 คน
พี่กับแกไม่ต่างกันเลยตอนนี้
200เหรอ อุ้ยเยอะนะเนี่ย
อุ้ยนัดชิวคุยกับใครเพื่อนวะอ๋อคุยกับพี่เป้นี่แหละพี่น้องเลยไม่ได้ว่าเขาไผ่
ตำนี่ไงส้มตำนักชิว
นะนั้นไม่หล่อแต่น่ารักโอ้ยน่ารักแต่แบบคนผู้บ่าวยาสูเนาะยาสูโอหังมา มาเราต้องแซะเอ้ยไม่ได้นะไม่แซะไม่ได้นะคะ
แล้วอยู่กี่วันคะเนี่ย
อันนั้นเดี๋ยวพี่เป้ลงคลิปไปแล้วอย่าจำลองรูปเลขมา
เบิ่งหน้าแม่ยังเขาถามเจ้าว่าอยู่กี่วัน
คิดอยู่อยู่กี่วัน
หยุดงาน3 วันได้คิดอยู่ว่าอยู่กี่วัน
แต่ชิวนะมากับใครไม่รู้นั่งไหมแก
นอนบ้านใคร
โอ้ขอโทษค่ะ
นั่งไหม
ไม่ได้นอนที่นี่
มานั่งกับเดี๋ยวยูทูบเบอร์มือใหม่ไม่อยากเห็นหน้า
ไม่
บางพร
โอ้โอ้โอ้
นอน
นอนไปเลย
นอนท่าพนม
อุ้ยทำไมต้องมานอนนู่น
ฮะเขามีบ้านเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้จะไป
ธาตุพนม
ไปสร้างคอนเทนต์กับพี่บูม
ก็นั่นแหละที่บ้านคุณบูมนั่นแหละ
ไปด้วยไหมล่ะยายจำลอง
ไป
ใช่ค่ะใช่
เคยไปยัง
ไปอีกไหมวันนี้เดี๋ยวพาไป
นัททิวร้องเพลงให้
โอ้โอ้ตำ
ขยับไปหน่อยนัททิวร้องเพลงดิ
ร้องเพลง
อาจารย์นักดนตรีลงศูนย์อายกำลังวาสิโอละนอ น้ำตากะไหลย้อยลงคอ จนอายสมัคร ยอมมันน้องแฟนคลับประจำนำซ้ำเป็นคนที่อายหัก กอดผู้บ่าวแถมให้เขานั่งตักอยู่หน้าเวทีอย่าน้อง
ตามคำขอ
แฮดไม่รู้เต้นอ่ะ
น่ารักน่ารักแม่ก็ลูกน่ารักค่ะ
เอาแค่นี้ก่อนนะครับ
เพลงมันบ่เป็นตาเต้นเจ๊เราเต้นอย่างไรเนาะ
ต้องมีดนตรีขึ้นด้วย
ตีมาเบิ่งดูคุณกระจาย
บัวจ้ะ
วันที่7ไง
เดี๋ยวค่อยถามเจ้าจากใจจริงตั้งแต่เจ้าจากบ้านกกอกไป
สวัสดีจ้า
ไม่ค่อยไม่คิดถึงเจ้าเลย
โอ้ย
คนปากแข็ง
ขอเบอร์เดียวเป็ด
นี่ค่ะ
เบอร์เตี๋ยวเป็ดอยู่ไหน
อยู่นู่น
โอ้ยพี่อยู่นี่เป็นอาทิตย์แต่พี่ยังไม่รู้เลยเบอร์เตี๋ยวเป็ดนะ
เขาบอกขอเบอร์เตี๋ยวเป็ดให้
จ้าดีใจนัดมาใช่ค่ะ
เหรอเข้ามาใหม่เหรอคะ
นี่ไง
นัดไลฟ์ไหมเนี่ยของนัดหรือของ
ของมาค่ะ
มาค่ะ อย่าลืมด้วยพี่น้องเออกดติดตามกดไลค์กดแชร์มาค่ะนัดทิว
ครับผม
ทำไมไม่มาค่ะหวา
มาค่ะ
เอาไว้เอาไว้อ่ะคุณถ่ายรูปกันนัดทิว
มาค่ะ
น่ะสองซ่องเห็นบอกพี่น้อง
ข้าไปกดติดตามช่องมาค่ะนะครับ
เออ
ข้าวตลอดอ่ะ
อันนี้เพื่อนมารอลุงบอก
กินเมียนละมั้ง นี่เลยนะคะพี่น้องปุ้ยดอกไม้ใหญ่เพิ่นบ่ได้เว้า
มัน
มันดีใจค่ะดีใจสวัสดีค่ะ
แอดมินช่วยบอกลุงพลที่อุ๊บกับ
เอ อนี่ช่างภาพนี่ตัวยงเลยนี่
ครูชาไทยมางานวันที่7 ด้วยนะ
ฟังภาพตัวยง
นี่นะคะโอ้ยสร้างภาพก็ต้องอันนะ
โอ้ย สุดยอดเด้อนี่
ใช่ค่ะน่ารัก
ลุงพลไม่อยู่ครับ
ผอม ลงนะ
บอ
นาชิวผอมลงแล้วก็ขาวขึ้น
อันนี้ประมาณกี่นาทีแล้ว
เบาเสียง
เบาเสียงพี่เป้นี่แหละพี่เป้เสียงดัง
อันนี้กี่นาทีแล้วอ่ะ
15
เที่ยว
พอแล้วก็ลงก่อนแล้วก็ไลฟ์ใหม่
ตอนที่เจ้ามานะค่อยคิดว่า
โอ้คนนั้นนะคนสอนน่ะนะยูทูบเบอร์มือใหม่
ครับ
เออมันจะไปขันโฆษณาลงซะก่อนอีหล่าเอ้ย
ใช่ แล้วก็ค่อย
แล้วก็ขึ้นใหม่มันก็ได้คลิปใหม่ไงแก
ไม่มันจะได้ไม่ติดเหลืองนะ
ใช่ใช่ถ้านานมันจะเป็นสีเหลืองๆพี่เป้บอก
ไม่เหลืองอะลงไม่เคย ออกเลยดี
กดกากบาท
ทำนี่ก่อนเด้อค่ะ แล้วจะพ่อกันใหม่เด้อจากมาค่ะโอ้สวยกันนะมาหากินขนาดเนาะ
ไม่ถ่ายหนูได้ไหม
สวัสดีครับ FC ครับ
มาจากไหนคะ
นนทบุรีครับ
กรุงเทพค่ะ
นนทบุรี
ครับผมกรุงเทพครับ
นี่ FC มานนทบุรีน้องเป้
จ้า
ถ่ายเอาเลยเขายังถ่ายเราเราก็ถ่ายคืน
นี่ไง เออ
เหมือนลุงแอปเลย
ค่ะ
ใช่ลุงแอปปะ
นะคะ
หน้าตาเหมือนลุงแอปอะ
มาใหม่
ดอกไม้ใหญ่ขนาด โอ้พอจะลงจากกันดาเขามาขาดลงแล้วล่างไหลมาบ้านพี่เป้เด้อ
เอาอีกดิ
อันนี้ของใคร อุ้ยอุ้ยอุ้ย
จากช่องนั่นไงอะไรนะอะไรนะลุงถิ่น
ลุงถิ่นไม่อยู่นะคะ เจ้าของช่องไม่อยู่แอบ
ยึดอ่ะยึดเลยแก
เขาได้ไหม
เอ้ยไม่ขึ้นอีกอ่ะ
วันนี้ลุงพลไม่อยู่
คิดถึงนะชิว
เดี๋ยวแป๊บนึง
ให้มัน